ว่ากันว่าชีวิตคู่นี่นะคะ จะล่มหรือรอด เงินทองเนี้ยเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดองค์ประกอบหนึ่งทีเดียวค่ะ วันนี้ Wealthy DIY เรามาบุกคอนโดแถวซอยอารีเลยค่ะ แขกรับเชิญของเราเขาอยู่แถวนี้ เราอยู่กับคุณพร้อมพรแล้วก็ต้องใจตั้งสง่า สวัสดีค่
สวัสดีค
สวัสดี
ะ
รับสวัสดีครับ
ค่ะพี่การ
ต้องกับน้ำข้าว
สวัสดีครับ
อืมค่ะ
สองคนนี้เราเคยสัมภาษณ์ลงหนังสือพิมพ์แล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะชวนเขามาแชร์เรื่องของชีวิตคู่กับเงินทอง
อืม
สำคัญไหมน้ำข้าว
สุดๆเลยค่ะชีวิตคู่กับเงินทองเพราะว่าสมัยนี้ก็รู้เงินก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตนะคะแล้วยิ่งเราก็มาใช้ชีวิตคู่ด้วย
สุดๆใช่ไหม อืม
เรื่องเงินก็เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตคู่ที่จะต้องทำความเข้าใจกันให้ให้ให้ดี
อืม
นะคะว่าใครเป็นยังไงค่ะ
ต้องอ่ะ
โอ้ยก็เห็นด้วยเหมือนกันอะนะฮะเพราะว่าเงินทองเนี่ยนะฮะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับเอ่อจริงๆแล้วที่ที่บ้านก็ทำธุรกิจด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอ่อเหมือนกับเป็นสสนใจเรื่องของการเงินอยู่แล้วอะนะครับเอ่อืนะครับและยิ่งช่วงหลังที่มาแต่งงานแล้วเนี่ยนะฮะก็เลยมี
อ ม
<laughs> ก็เลยยิ่งสำคัญเพราะว่าตอนสมัยก่อนเนี่ยมีผมอยู่คนเดียวนะฮะกับทางครอบครัวของผมแต่ตอนนี้ก็มี
อืม จู่ๆมีอีกคนนึงมาแชร์
มีตัวหาร
ใช่มีตัวหารใช่มีคนช่วยช่วยใช้ช่วยใช้
มีตัวหารอืม สองคนนี้ตอนตอนตอนเริ่มคบกันคุยกันเรื่องเงินเลยไหม
ก็คุยนะคะ คืออย่างน้อยตอนคบกัน
หมายถึงสืบสืบกันไหมว่าไอ้แต่คนนี้มันใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จะรู้เรื่องทัศนคติมากกว่ารู้รู้ต้องต้องรู้เรื่องทัศนคติเรื่องการเงินกัน
อ๋อ อืม อืม
ซึ่งก็ค่อนข้างจะตรงกัน เพราะว่าก็เป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงิน
อืม
ต้องจะจะจะคิดเยอะกว่านะข้าว คือไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าขี้เหนียวแต่หมายถึงว่าจะต้องทำยังไงให้ให้ให้รู้สึกว่าใช้แล้วคุ้มค่าที่สุดงอกเงยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม อ่า ไม่แล้วตั้งตอนตอนคบกันมันมีไหม ไอ้นี่มันดูไม่คิดไม่เหมือนฉันเลยอะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมต้อง
มีมะ
เออจริงๆแล้วก็
หรือยายยายคนนี้ช้อปปิ้งมากไปแล้วฉันเริ่มไม่อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออ
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันก็คงคงมีอะนะฮะเพราะว่าอย่างน้ำข้าวเองเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นพวก
เออ อืม
ไม่ไม่ได้เป็นพวกชอบเรียนหนังสือหรือเรียนเก่งเท่าไหร่อะนะฮะแต่ชอบเรียนรู้จากชีวิตนะครับ
อืม
อืม
หรือประสบการณ์อะนะฮะ
อืม
ก็จะบางทีเนี่ยก็อย่างเช่นเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ศึกษานะฮะก็เราก็แบบ
อืม
ลองดูของเราอะนะฮะไปเรื่อยๆตั้งแต่
อืม
ลุยไปเลย
มหาลัยลุยไปเลยส่วนน้ำข้าวเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่มาจากสายการเงินเพราะเขาก็จะ major finance มาตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทด้วยนะฮะ
อืม Finance อืมอืม
ผมก็จะรู้สึกว่าบางทีทำไม ทำไมผมเห็นว่าเอ้เงินผมมีก้อนหนึ่งเนี่ยผมต้องเอาไปหมุนนะครับผมไม่ไปฝากแบงก์เฉยๆอย่างน้อยก็ต้องแบบไปซื้อกองทุนหรืออะไรต่างๆน้ำข้าวเนี่ยเขาก็จะผมก็คิดว่าคนที่เรียน
อืม อ่า
finance เนี่ย
อ่า
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นคิดตรงกันแต่ว่าอย่างน้ำข้าวเองเขาก็จะบอกว่าโอ้ยแบบไม่เอาอ่ะแบบ
อ่า อ่า
ไม่ยังไม่ไม่ต้องหรอกแบบไม่ แบบทั้งอาจจะขี้เกียจหรือว่าอาจจะไม่ได้อยากจะรู้สึกว่ามันสำคัญอะนะฮะซึ่งก็เลย
อืม
เออ
บางทีก็จะเอ่อจะข้องจะงงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่
อืม
ไม่ไม่เห็นเห็นความสำคัญของเงินคล้ายๆกับผม
ใช่
แต่ทั้งคู่นี่จริงๆถ้าเอาจริงๆก็คือพื้นฐานมาใกล้ๆกันไหม
เลยนะฮะ
เออต้องเขาจะโตเมืองนอกอะค่ะเพราะว่าเขาไปอังกฤษตั้งแต่ห้าขวบ
อืม
ฮะ
นะคะว่าเด็กไทยอะเรียนเมืองไทยมาตลอดก็ไปเรียนต่อตอนปริญญาโทก็มันก็พื้นฐานไม่เหมือนกัน
อืม อืม อ่าอันนี้มีทักษะการบริหารเงินมาตั้งแต่เด็กแล้วอยู่ที่นู่น
เพราะเขาเขาจะเขาจะแบบเหมือนกับ streetwise อะแต่เราจะเน้นเรียนตั้งใจเรียนต้องสอบได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะไม่ไม่เหมือน
อืม อืม ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว
ไม่ไม่ค่อยเหมือนนะฮะแต่ว่าเหมือนตรงที่เรียนมหาลัยเดียวกัน
เออ อ
แค่นั้น
นะฮะมาเจอกันตรงนั้นนะนะครับ
ืม
ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยไปเรียนด้วยอะก็เลย
อ๋อว้าว
<laughs> ก็เลย
<laughs>
ไม่แล้วเคยมีอันนี้อันนี้พูดถึงก่อนก่อนแต่งงาน
ค่ะ
ครับ
ก็คือ clear cut กันแล้วว่าเออยายคนนี้ใช้ประมาณนี้
ค่ะ อืม
ฮะ
อ่าคนนี้ประมาณนี้
ครับ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมหลังจากสืบสืบกันคิดว่าต้องไม่ได้มีเรื่องอะไรต้องจูนกันเยอะใช่ไหมดูแล้วคู่นี้
ครับ ก็ก็สำหรับผมสำหรับผู้ชายนะฮะเราก็เราก็มีเรื่องหนึ่งที่เรากลัวสำหรับผู้หญิงอะนะครับก็คือคนที่เขา
อ่า คือ
ใช้เงิน
ใช้เงินเปลือง
มากกว่าจำเป็นนิดนึงนะฮะผมก็เลยได้ก็โชคดีไปเพราะตอนตอนสืบๆเราก็แอบดูดูอยู่ว่าเออนิสัยเขาเป็นยังไงเป็นคนใช้ฟุ่มเฟือยหรือเปล่าแต่ว่า
เออ อืม อืม
ก็โชคดีอะนะฮะเพราะว่าน้ำข้าวเองเขาก็เป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงินแล้วก็
จริงเหรอน้ำข้าว
ก็ก่อนแต่งงานเราก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
น้ำข้าวน้ำข้าวไม่น้ำข้าวไม่มีช็อปช็อปโชว์อะไรอย่างงี้เลยเหรอ
ช็อป ช็อปแต่ว่านะเข้าช็อปแบบคือนะเข้าซื้อซื้อไม่ค่อยแพงอะค่ะคือช็อปแล้วก็ช็อปอะไรของเรากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสยามอะไรแบบนั้นแต่ว่าไม่พวกแบรนด์อะไรก็จะไม่ค่อยหนักมากเพราะว่าถ้าเรารู้ธรรมชาติของเราว่าเราเป็นคนซื้อบ่อยชอบเปลี่ยนเรื่อยๆซื้อบ่อยเราก็ไม่อยากจะซื้อแพงเพราะว่าเราเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนละอะไรเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
แต่ว่าหลังๆก็จะเบาลงเพราะว่ารู้สึกว่า เอออย่างอย่างแค่ตอนจะแต่งงานเนี่ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเออมันก็ต้องใช้เงินเยอะเนาะเป็นต้องแบบเราก็จะรู้สึกว่าเออมันมันต้องจัดลำดับความสำคัญของการใช้เงินตอนที่เราเป็นเด็กอยู่เราก็ได้ค่าขนมเราก็ดูแลตัวเราเองคนเดียวแต่พอ
อืม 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 อืมอืม
เราทำงานเราเริ่มจะจะต้องเข้าสู่การมีครอบครัวเราก็จะคิดมากขึ้น
อืม
ว่าเออเราต้องทำอะไรสำหรับคนอื่นหรือว่าต้องเผื่อไว้สำหรับอนาคต
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก่อนแต่งมีคุยไหมล่ะเฮ้ยเธอผ่อนนี้นะฉันจ่ายค่าน้ำเธอค่าไฟเธอผ่อนนู่นฉัน
อืม
อ๋อ
ผ่อนอะไรเงี้ยมีไหม
คือคือก็มีคุยอะนะฮะแต่ว่าค่อนข้างที่จะเราหาเหมือนกับว่าทางออกที่ทั้งคู่
อืม happy ค่ะ
happy อะนะครับก็คือว่าก็คิดว่าพอเราแต่งงานกันเราก็จะเหมือนกับวางกองกลางนะฮะ
อืม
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 มามาแล้วก็เราก็จะจ่ายอะไรค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็เอาจากตรงนั้น
ค่ะ
ต้องมีเงินเราแล้วใช่ไหม
อ่ามีเงินเรา
มีเงินเราใช่ครับ
ไม่ใช่เงินเธอเงินฉัน
แล้ว ใช
ครั่บ
เงินเรา
ค่ะ
ใช่ใช่
อืม
มีเงินเราแล้วก็มีส่วนที่เราจะยังมีอิสระที่จะใช้ของเราเองได้
อ๋อนั่นแน่มีช่องว่าง
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
แต่เงินเรานี่ก็ไม่ไม่ก็เขาเขาเป็นผู้ชายเขาก็ต้องใส่มากกว่า
เงินเราเราก็ต้องดูแล
เราก็ใส่น้อยหน่อยเราเป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้
อ่า ถูก
ซื้อ
อ่ะก็แสดงว่าสองคนเนี้ยก็เคลียร์กันตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วคือ
อืม
ครับ
ไม่มีอะไรติดใจกันว่า มันจะมีบางคนไงแบบโอ๊ย
อื
ซุกหนี้เอาไว้
ม
อ๋อ
ค่ะ
เออบางคนหน่องทรงเสีย
ฮะ
อ๋อ
ร้านไม่ได้บอกอีกฝ่ายนึงก็เป็นชนวนเหตุให้
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ได้แต่คู่นี้ดูเหมือนเคลียร์คัด
อืมใช่
ไม่มีคือคือถึงแม้ว่าเราจะมีทั้งกระเป๋ารวมกระเป๋าแยกเนี่ยนะคะแต่เราก็เปิดเผยต่อกัน
เลย อืม
เรารู้ว่าคนไหนได้เท่าไหร่เออจะมีภาระอะไรบ้าง
อืม อืม
เพียงแต่ว่าเรารู้ว่าส่วนที่เออจะรับผิดชอบร่วมกันเป็นอะไรอย่างนั้นเอง แต่ว่านะเขาก็เชื่อว่าเราก็ต้องมีอิสระที่เราอยากจะช้อปปิ้งหรือเขาอยากจะไป
อืม
ครับ
ลงทุนอะไรที่เราไม่เห็นด้วย ก็มีทำได้ในส่วนที่มี
อืมอืม
limit อะนะคะค่ะ
ครับ
อืม
คือก็เห็นสูตรบางคนเนี่ยเขาเหมือนกับรวมทั้งหมด
อืม
ด้วยกันนะฮะแต่
อืม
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 ก็จะเห็นว่าบางก็ผมจะรู้สึกว่าก็กลัวเพราะว่าผมจะเป็นคนชอบลงทุนนะฮะอ่าก็เลยอยากจะ
อืม
เออ
มีส่วนของผมเองที่เราอาจจะไปทำอะไรของเราได้บ้าง <laughs> มี
มีพื้นที่
ใช่มีพื้นที่
พื้นที่
ให้ฉัน
<laughs> ให้หายใจสักหน่อย
ให้ฉันอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่เราต้อง
<laughs> ใช่ใช่ฮะ
อืม
เหมือนเขาเคยมีมีเพื่อนมีคนรอบตัวอะไรที่แบบเออเนาะเขาล่มเพราะเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยมีไหมเคยเจอไหม
อืม ก็ตอนนี้จริงๆเราก็ยังเด็กอยู่ถ้าพูดถึงเพื่อนๆเราก็ยังไม่ค่อยมีมีพวกแบบพนันบอลอะไรอย่างงี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อที่ที่โตๆส่วนใหญ่ก็จะได้อ่านได้ฟังจากรุ่นรุ่นที่เขาเอ่อโตแล้วอะนะคะ
อืม อืม
ซึ่งถ้าถ้าพูดถึงการใช้ชีวิตคู่แล้วล่มเพราะเรื่องเงินเนี่ย เออนะคะคิดว่าส่วนใหญ่ปัญหาที่ทราบก็คือว่าไม่เปิดเผย
อืม
ไม่ซื่อสัตย์และไม่จริงใจต่อกัน
อืม อืม
คือคือชีวิตคู่อะถ้าเรา ทุกคนก็ต้องอยากรู้อยู่แล้วล่ะเรื่องของอีกคนนึงคือถ้ามันมีการเปิดเผยคุยกันให้ชัดเจนมันก็โอเคแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่อีกฝ่ายหนึ่งปิดบังหรือว่าบอกไม่หมดหรือมันก็ทำให้อีกข้างหนึ่งสงสัย
อืม อืม อืม
อะไรได้อะนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินหรอกแต่มันจะสร้างปัญหาเรื่องความไม่ไม่เชื่อใจ
อืม อืม
ต่อมามากกว่า
เป็นปัญหาลูกโซ่ตามมา
ครับใช่
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ค่ะอืม
ไม่พี่ก็เคยเจอก็หลายคู่ก็อย่างเงี้ยมันเริ่มจากเนี้ยแหละปกปิด
อื
ครับ
คือพอไม่บอกกันหมดปุ๊บ
มใช่ค่ะ
ใช่ใช่
พออีกคนรู้โอ้โห
ใช่
ครับ
อืม
ก็จะเป็นแบบชนวน
ค่ะแต่
ใช่
ได้
มันก็ต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายด้วยคือว่าไม่ใช่ว่าบอกหมดก็แล้วอีกข้างหนึ่งไม่ยอมรับเนี่ยก็ก็คือทำให้ไม่อยากบอกอะไรแบบนั้นอะนะคะก็ต้องมีความเข้าใจกันเป็นพื้นฐาน
อืม อืมอืม
ครับ
อืม
ก็เลยต้องตกลงกันก่อนนะฮะพี่การว่า
อืม ค่ะ
เออคู่นี้เขาตกลงกันไง
ก็ผมว่าสูตร
อืม
มีไหมมีกฎเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ที่ ก็ผมว่าสูตรที่เราคิดเนี่ยเราก็คุยกันอย่างดีว่าเราจะไม่รวมกันหรือเราจะ
มาคุยกัน
อืม
เราจะต้องใส่เท่า
แล้วก็รวมนะ
เราหมายความเราจะรวมกันแต่ว่าเราจะไม่รวมทั้งหมดนะฮะแล้วเราก็จะไม่เอ่อในกองที่เราจะวางตรงกลางเนี่ย
อ่า
อืม
ก็ จะ contribute กันเท่าไหร่นะฮะจากรายได้อะไรต่างๆ
อืม
อืม
นะฮะแล้วเงินที่จะไปทำอะไรเราก็จะได้ก็คุยกันไปเกาะก่อนนะฮะมันจะได้
อืม อืม
ค่ะ
มันจะช่วยทำให้มันเคลียร์นะฮะ
อืม
ฟังดูพูดจาภาษาเงินทองเรื่องเดียวกันอะภาษาเดียวกัน
<laughs>
ตั้งแต่แสดงว่าตั้งแต่แต่งงานมาไม่ไม่มีเรื่องให้รู้สึกว่า ฉันไม่ชอบเธอเลยไอ้นี่มันจ่ายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อ
เอาไปซื้อได้ยังไงเนี่ย
ฮะ
ถ้าซื้อได้ยังไงมันเป็นเงินกองที่ไม่ใช่กองกลาง <laughs> ก็ไม่มีไม่มีสิทธิ์จะไป
<laughs>
อ่าอ่า
ว่าอะไร แต่ถ้ามาแตะกองกลางเนี่ยถ้าถ้าเสียหายขึ้นมาก็ต้องใส่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เอามีมีไหมล่ะ มีไหมมีไหมน้ำข้าวเคยมีเหตุอันนี้ไหมที่แบบว่าต้องมานั่ง
เออ
คุยกันเรื่องเนี้ย
อื ม
เหมือนกับแบบสมมติ
ยังไม่มีนะพี่ตอนนี้คือเรายังแต่งงานกันไม่นานมั้งคะยังไม่ถึงสองปี
อืม อ๋อ
แต่ว่าก็จะมีแบบเรื่องเรื่องเอ่อเสียงเสียงอะไรพวกนั้นนะนะคะที่นะคะจะรู้สึกว่า อุ๊ยตายแล้วทำไปได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าในเมื่อเขาทำในขอบเขตของที่มันไม่ได้ไม่ได้อยู่ในส่วนที่เราตกลงกันเราก็ได้แต่ได้แต่เออได้แต่ปล่อยเขาไป
อืม อืม
<laughs> ก็คือคือสูตรนี้ผมว่ามัน work สำหรับผมนะฮะพี่การเพราะว่าเพราะผมเองก็ชอบ
อ่า
ชอบชอบลงทุนแล้วก็ชอบเสี่ยงนิดนึงอะนะฮะ
อืมอืม
มันแต่มันก็พอมันมีกองของเราเนี่ย
อืม
อืม
เราก็เราก็ยังมี เราก็มันก็เคลียร์ง่ายกันนิดนึงผมก็บอกเออก็นี่คือส่วนที่เราตกลงกันแล้วว่านี่เป็นส่วนของผม
อืม
ส่วนของเขาที่เขาอยากจะไปซื้อ ช้อปปิ้งซื้อเสื้อซื้อกระเป๋าอะไรเขาผมก็ไม่ผมก็บางทีก็ไปคอมเมนต์บ้างว่าเออทำไมซื้อเยอะจังเลยนะ
อืม
อืม
แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเออมันเขาก็ต้องบริหารไอ้ไอ้ก้อนนั้นของเขาอะนะฮะไอ้
ส่วนของเราค่ะเพราะเราก็
อืม
อย่างน้อย
ต้องการอิสระของเราเหมือนกัน
ใช่แต่ไอ้ก้อนที่มันสำคัญสำหรับเราเนี่ยนะฮะอย่างเช่นเรื่องของค่าบ้านค่าผ่อนค่า
อืม
ในอนาคตก็จะมีค่าลูกอะไรต่างเราก็ทั้งคู่ก็ยอมรับว่าไอ้ไอ้ตรงที่เรารวมกันตรงกลางเนี่ย
อืม
ขอให้ไม่ไปไม่ไปแตะตรงนั้นมันก็ปัญหามันก็จะน้อยลงอะนะฮะ
อืม
ต้องกับน้ำข้าวว่าสมมุติว่าสองคนเนี้ยสมมุติว่าคู่กันแล้วเขามีทัศนคติที่
ค่ะ
เริ่มจากพื้นฐานคนละแบบก่อน
ฮะ
อืม
ทัศนคติก็เรื่องเงินเงินทองทองก็คนละแบบมีโอกาสที่จะรอดไหม คิดว่า
รอดในด้านในด้านไหนล่ะครับ
ในแง่ชีวิตคู่
หมายถึงชีวิตคู่ไง
ครับ
อืม นะคะ
ผมคิด
นะคะว่านะคะว่ามันมีโอกาสอยู่แล้วค่ะคือคือคนเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกอย่างที่จะที่จะ
อ่าเชิญ
อืม
ไปด้วยกันได้เพียงแต่ต้องเข้าใจกันแล้วก็ต้องเปิดเผย
คุยกัน
ต่อกันต้องคุยกันคือบางคน
ใช่ครับ
อืม
อาจจะเอ่อเอ่อประหยัดมากอีกคนใช้เงินเปลืองมากแต่มันก็ต้องหาจุดที่อยู่ตรงกลางร่วมกันได้
อืม
นะคะคิดว่าเป็นตรงนั้นมากกว่า
อืม
แต่ถ้าจะไปด้วยกันไม่ได้คือเพราะว่าหาไม่ได้เลยหรือเพราะไม่ได้คุยกัน
อืม
ค่ะเพราะถ้าคุยกันก่อนแล้วไปกันไม่ได้ก็คงไม่ไปกันตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเนี้ยนะคะค่ะ
อืม ใช่เพราะเขาบอกว่าสองคนอ่ะ แค่คำว่ารวยยังไม่เท่ากันเลย
อืมครับ
อืมใช่ค่ะ
ใช่ปะ
ค่ะ
มันเหมือนกับสมมุติเราคุยกันเงี้ยเราซื้อหรือซื้อของมาอย่างหนึ่งห้าร้อยผู้หญิงบอกว่า
ฮะ
ถูกถูกเพราะซื้อ
ฮะ
อืม
ตอนเซลล์ ผู้ชายบอกว่า
ใช่
เยนี่ซื้อมาได้ไงนะแอบคิดในใจคงไม่กล้าพูดถู
อืมใช่
ครับครับ
กว่า
ค่ะ
ซื้อมาได้ไงเนี่ยแพงจะตายห้าร้อย
อืม ค่ะเพราะเราคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วทุกคนค่ะใน
ใช่
ถูกแพงไม่เท่ากันรวยจนไม่เท่ากัน
แต่ละอย่าง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเรื่องตรงนี้มัน มันก็ทำให้ล่มได้ง่าย
อืม
อืมใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
อืมถ้าเกิดว่าแบบมันเริ่มจากอ่ะทัศนคติไม่เหมือนกันอะไรอย่างนั้น
ใช่
keyword ที่จะประคองให้รอด น่าจะเป็นอะไรอย่างนี้
ผมว่าการมัน communication นะฮะสำหรับผมนะฮะเอ่อคือคือที่ที่ธุรกิจที่ทำอยู่ที่บ้านเนี่ยก็เป็นการสอนภาษาอยู่ภาษาอังกฤษก็จะมีเราก็จะดีลกับทางครูเยอะนะฮะเอ่อ
อืม อืม อืม
ครูฝรั่งครูไทย
เพราะว่า ครูฝรั่งและครูไทยนะฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งผมก็มองเอ่ออยู่แล้วว่าการบริหารคนหรือว่าการที่เราดูแลคนเนี่ยทุกอย่างมันที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการ
อืม
communicate นะฮะเพราะเพราะว่าเอ่อที่การพูดถูกเลยคนมัน
อืม
เรื่องเล็กๆอ่ะนะฮะแต่เขาจะตีความกันยังไงเนี่ยมันอยู่ที่เราสื่อสารกับเขานะฮะโชคดีผมกับน้ำข้าวเนี่ยเอ่อเราเราโชคดีเพราะว่าเราสื่อสารกันตลอดตลอดนะฮะเราก็จะเปิดเผยกันต่อกันนะฮะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันช่วยในการเอ่อในการที่จะอยู่รอดนะฮะเอ่อในคู่ในเรื่องของในความรู้สึกแล้วก็เรื่องของการเงินนะครับ
อืม อืม อืม
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดตามตรงเนี่ยเอ่อ ผมก็ไปเสี่ยงอะไรเยอะเหมือนกันนะฮะกับกับเงินเนี่ย
อืม
ก็แต่ว่าผมก็จะมาบอกน้ำข้าวนะฮะเขาก็จะบางทีก็ ก็ดีบางทีก็ไม่ค่อย
บอกหมดเปล่า
บอกหมด นะฮะ บางทีแบบตัวสั่นเนี่ยต้องโทรมาบอกเลยนะฮะใช่ใช่คือมันมีอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าคือมันดีที่สุดนะฮะถ้าเราสามารถจะเปิดเผยเอ่อให้กันและกันได้เนี่ยนะฮะ
อืม อืมอ่ะของต้อง
คิดว่าตรงนี้แหละ
keyword คือเรื่องการสื่อสารน้ำข้าว
นะคะก็คือก็คือการสื่อสารมันก็คงรวมไปถึงว่าก็คือต้องเปิดเผยต่อกันใช่ไหมคะ
อืม
นะคะก็หมายนะคะก็คงต้องเพิ่มก็คือว่านอกจากสื่อสารแล้วก็ต้องเข้าใจกันด้วย
อืม
อ่ะสื่อสารแต่ว่าถ้าไม่เข้าใจกันเนี่ยมันก็มันก็ทะเลาะกันอยู่ดีคือต้องต้องเปิดใจสำหรับอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะอย่างนะคะก็รู้คือมันก็ไม่ใช่ว่าต้องชอบลงทุนเสี่ยงเจ๊งบ้างได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่เราเองก็ชอบช้อปปิ้งมันก็มีจุดที่เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องที่ต้องเอ่อต้องเข้าใจกันว่าเออนั่นก็คือความชอบของอีกคนหนึ่ง
อืม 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 อืม
อ่าเขาต้องการอิสระในเรื่องนี้บ้างเราต้องการอิสระในเรื่องนี้บ้างก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน
อืม
ค่ะอย่างนั้นมากกว่า
เมื่อกี้ตอนที่ต้องพูดบอกว่าอะไรนะของบ้านนี้มีเงินกองกลางแล้วก็มี
ครับ
ค่ะ
พื้นที่ให้ตัวเองนู่นนี่นั่นซึ่งมันเป็นสูตรไม่ตายตัวเนาะ
อ๋อไม่
อ๋อไม่เลยครับ
บางบ้านคือสูตร่ของการมันมันไม่เหมือนกันเลย
ตายตัวใช
ฮะ
อะบางบ้านสามี
ค่ะค่ะ
เหมาหมด
ครับใช่
อ่า
บางบ้านภรรยาเป็นผบ
ใช่ใช่ฮะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
คุมหมด
มันไม่มีสูตรที่ถูกหรือผิดหรอกนะฮะมันแล้วแต่จะจะ
เออ เออมันไม่ได้มีสูตร
ใช่
คุยกันและ
ว่าไหน
ค่ะ
เข้าใจกันนะฮะสองสองเนี่ย
ถูกอืม
ค่ะ
ฮะ
อืม ดูเหมือนว่า คุยกับต้องกับน้ำข้าวเนี่ยนะคะสองคนนี้จะจูนกันเนาะจูนกันติดมากแล้วก็พูดจาเงินทองในภาษาเดียวกันแต่ตอนหน้าค่ะยังไม่จบนะสองคนนี้ยังคุยกับเราอยู่ค่ะ Wealthy DIY ครั้งหน้าจะพาไปคุยกับสองคนนี้แหละยังอยู่ที่คอนโดเขานี้แหละสองคนนี้จะมาดูว่า สไตล์การลงทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยต้องเนี่ยเสี่ยงสุดๆน้ำข้าวเรียนไฟแนนซ์มาแต่ว่า conservative สุดๆแต่เขาจะไปรอดกันหรือเปล่าติดตาม Wealthy DIY ได้ในครั้งหน้าค่ะ